ครับก็สวัสดีครับ ผู้เรียนทุกท่าน วันนี้นะครับ วันนี้คุณ narong ก็จะมา อธิบายถึงแบบฝึกความรู้ความจำความเข้าใจ เรื่องวงจรจูนนะครับ เรื่องวงจรจูน ซึ่ง จากที่เราเรียนนะครับ ที่เราเรียนนะครับใน Google Site ก็ ที่ผ่านมานะครับที่ผ่านมา Google Site นะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็น เป็นวิชาเครื่องส่งวิทยุนะครับ ก็เป็นหน่วยที่ 3 วงจรจูนนะครับเราคลิกเข้ามา ก็จะเจอหน้านี้นะครับ ซึ่ง ครูก็จะอธิบายนะครับ เกี่ยวกับความรู้ความจำนะครับของพวกเรานะครับ นิดนึงนะครับ ซึ่งตัวอย่างที่จะนำเสนอวันนี้ก็เป็นการต่อวงจร อาร์ แอล ซี ต่ออนุกรมนะครับ ต่ออนุกรม ไฮไลท์ก่อนไฮไลท์ก่อน ต่ออนุกรมนะครับ ซึ่ง ตัวอย่างแรก ตัวอย่างแรกนะครับ วงจร อาร์ แอล ซี ต่ออนุกรมกันเมื่อเกิดสภาวะเรโซแนนซ์ จงหาค่าความถี่เรโซแนนซ์ ค่า inductive reactance ค่า capacitive reactance และ impedance ของวงจร โดยกำหนดให้ตัวต้านทาน หนึ่งร้อย โอห์ม อินดักเตอร์ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เฮนรี และคาปาซิเตอร์ ศูนย์จุดสอง ไมโครฟารัด นี้ก็จะแสดงวิธีทำนะครับ โดยหาค่าความถี่เรโซแนนซ์นะครับ ค่า ค่า ญาตแบ่งนะครับ inductive นะครับ เราจะได้อ่านแล้วก็จดจำนะครับ reactance นะครับ หาค่านะครับ คา ปา ซิ ทีฟ รี แอคแตน ครับ ค่า อิม พี แดนของวงจรนะครับ มาดูกันสี่ค่านะครับ ในตัวอย่างที่ หนึ่ง ก็จากสูตรเลยนะครับ สูตรตัวนี้ก็เป็นสูตรตายตัวนะครับ เอฟ อาร์ เอฟ อาร์ คือความเป็นความความถี่เรโซแนนซ์นะครับ เอฟ อาร์ เท่ากับ หนึ่ง ส่วนสอง พาย root แอล ซี นะครับส่วนสอง พาย root แอล ซี ไฮไลท์ไว้ด้วยนะครับ ก็เราจะได้เห็นเป็นความแตกต่างนะครับ จากสูตรนะครับ เอฟ อาร์ F ก็คือมาจาก frequency R ก็มาจากคำว่า resonance นะครับ เป็น เอฟ อาร์ เท่ากับ หนึ่ง ส่วนสอง พาย root แอล ซี อันนี้เป็นสูตรที่ใช้ไม่ใช่ใช้เฉพาะเรานะครับ สูตรนี้เราสามารถที่จะใช้กันทั่วโลกนะครับ ทั่วประเทศไทยด้วย frequency resonance นะครับหนึ่งส่วนสอง pi root แอล ซี ทีนี้เราก็เติมเติมคำแทนค่านะครับ แทนค่า แทนค่าตัวเลขที่โจทย์กำหนดให้ลงในสูตรนะครับหนึ่งก็เหมือนเดิมครับสองก็เหมือนเดิม pi ก็เหมือนเดิม root ก็เหมือนเดิม แต่ที่ต่างก็คือตัว L กับตัว C ตัว L โจทย์เขาให้ให้เท่าไหร่ครับ ให้มาเท่ากับกับ L ก็คือ inductor นะครับ ให้มาก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เฮนรี่ แล้วก็ capacitor ศูนย์จุดสอง ไมโครฟารัด ศูนย์จุดสอง ไมโคร ไมโครก็คือ สิบ ยกกำลังลบหกนะครับ เราก็เอา ศูนย์จุดสอง มา แล้วก็ตัวมิวหรือว่าไมโครตัวนี้นี่มาครับไมโครก็มีค่าเท่ากับ สิบ ยกกำลังลบหก ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบหก พอได้มาอย่างนี้แล้วทำยังไง เปิดเครื่องคิดเลขครับ นี่ไม่ไม่ไปด้วยนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยน อ่าเปิดเครื่องคิดเลขพอเปิดขออนุญาตปิดตัวนี้นะครับ พอเปิดเครื่องคิดเลขขึ้นมาแล้วนะครับ พอเปิดเครื่องคิดเลขขึ้นมาแล้ว จากนั้นนะครับ จากนั้นเรามาเติมค่าในสูตรครับ สูตรให้มาก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ ศูนย์จุดสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบหกเราก็เติมนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ ศูนย์ จุด ศูนย์ จุดเท่าไหร่นะ ศูนย์จุดสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบหกจากนั้น enter ครับ ค่าที่ได้ก็คือ หนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังลบแปดครับหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบแปดก็คือค่า ค่าที่ได้นะครับนะครับเห็นแล้วหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบแปดนะครับ อันนี้ก็คือค่าที่ได้ แล้วก็เอาค่านี้มาเติมนะครับ มาเติม เติมในบรรทัดถัดไปนะครับดูบรรทัดถัดไปนะครับ เราได้มายังไงนะครับ ได้มาก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ ศูนย์จุดสอง คูณ สิบยกกำลังลบหก จากนั้นค่าที่ได้มาก็จะเป็น หนึ่ง คูณ สิบยกกำลังลบแปด จากนั้นเรามาถอดรูทตัวนี้ออกนะครับ ถอดรูทตัวนี้ออก ถอดรูทยังไง ถอดรูทก็ไปที่เครื่องคิดเลขครับ ละเครื่องคิดเลขก็มากดฟังก์ชันนะครับกดที่ฟังก์ชันนั้นกดตัว root แล้วก็มาเมนูหลักหนึ่งคูณ เมื่อกี้นะครับสิบยกกำลังลบแปด พอ root ออกมาได้ หนึ่งคูณสิบยกกำลังลบสี่ บรรทัดต่อมาก็จะได้ หนึ่งคูณสิบยกกำลังลบสี่ จากนั้นเอาสามตัวมาคูณกันก็ได้แก่ สองคูณพายคูณหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบสี่ ขออนุญาตขยายให้เราดูนะครับ หนึ่งส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะขยายตัวนี้ให้เราเห็นนะครับ ใส่ตรงกลางหน่อย พายก็คือ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ งั้นใส่เส้นหน่อยเราจะได้เห็นแล้วก็เข้าใจ ได้แล้ว ตัวนี้เราก็ย้ายออกมานะครับเป็นสองคูณพายพายก็คือ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่ง คูณหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบสี่ เอาสามตัวนี้คูณกันค่าที่ออกมาก็จะได้เป็น หกจุดสองแปดสอง คูณสิบยกกำลัง หกจุดสองแปดสอง คูณสิบยกกำลังลบสี่ครับจากนั้นเอาหนึ่งหารตัวนี้นะครับ กดหารให้ดูนะครับ เครื่องคิดเลขเช่นเดิม จากนั้นก็เป็นหนึ่ง ได้เท่าไหร่นะเมื่อกี้นี่ ได้ หกจุดสองแปดสอง คูณสิบยกกำลังลบสี่ ก็หนึ่ง หารครับ หนึ่งหารสองจุด หกจุดสองแปดสองหาร หกจุดสองแปดสอง ครับ คูณ สิบครับยกกำลังลบ เท่าไหร่เอ่ย หกจุดสองแปดสอง คูณสิบยกกำลังลบสี่ ลบสี่ ลบแล้วเราก็กด Enter อันนี้ กดไม่ถูกนะครับ กดไม่ถูก เราก็จะบอกว่าไม่ถูกเอาใหม่ครับหนึ่ง หารด้วยหกจุดสองแปดสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ ถ้าได้เขาจะไม่มีเครื่องหมาย ตกใจนะครับ เครื่องหมาย อะไรนะเขาเรียก อัศเจรี ทีนี้เราก็ enter enter ก็จะได้ค่ามา หนึ่งห้าเก้าจุดแปดสี่เก้า นะครับ หนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งห้าเก้าหนึ่งนะครับจุดแปดสี่เก้านะครับ ห้าเก้าหนึ่งจุดแปดสี่เก้า ได้แล้วเห็นแล้วเนาะวิธีการ ดูที่ตัวแบบฝึกหัด หนึ่งห้าเก้าหนึ่ง จุดแปดสี่เก้าครับ เฮิร์ต เอาทศนิยมสามตำแหน่งพอ อันนี้ก็เป็นรูปแบบการหาตัวนี้ได้เป็นหนึ่งห้าเก้าสอง ที่ได้เมื่อกี้เพราะว่า เพราะว่าตัวนี้หกจุดสองแปดเนี่ยก็คือ ไม่ใส่ไม่ใส่สองอีกอีกหนึ่งตัวนะครับค่าที่ได้ก็เลยเพี้ยนไป ก็ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียง ถ้าเราจะเอาเป๊ะๆก็ได้นะครับ เป๊ะๆเอาค่านี้มาเลยก็ไม่เป็นไรครับก็ลบตัวนี้ทิ้ง จากนั้นก็เอาตัวใหม่มานะครับ มาเราแค่ตัดนะครับ นี้ เรียนนักศึกษาก็ จะเห็นนะครับ เห็นทั้งหมดเลย นี้ไว้กลางกลางหน่อย นะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งห้าเก้าหนึ่งจุดแปดสี่เก้า นะครับเอาสามตำแหน่งพอนะครับ ทีนี้ก็จะได้ค่าความถี่ resonance ออกมาหรือว่า เอฟ อาร์ frequency resonance นะครับ สูตรก็คือ หนึ่งส่วนสอง pi root แอล ซี ก็ตอบ ตอบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหนึ่ง จุดแปดสี่เก้า เฮิรตซ์นะครับ จากนั้นมาหาอีกค่าหนึ่งนะครับ ก็คือ inductive reactance inductive reactance ก็คือเป็นค่าของ L นะครับเรียกว่าค่า เอ็กซ์ แอล ซึ่งค่า inductive reactance จะมีหน่วยเป็นโอห์ม จะเป็นหน่วยเป็นโอห์มนะครับ สูตรของเขาก็คือ เอ็กซ์ แอล เท่ากับสอง pi เอฟ แอล เอ็กซ์ แอล เท่ากับสอง pi เอฟ แอล นะครับ จากนั้นครับ จากนั้นก็แทนค่า สอง pi f f เท่าไหร่ f เมื่อกี้ที่เขาหาก็คือเป็นความถี่ resonance นะครับ เป็น หนึ่งห้าเก้าหนึ่ง จุดแปดส สี่เก้า หนึ่งห้าเก้าหนึ่งกับจุดแปดสี่เก้าเอาตัวเลขใหม่นะครับ เพราะว่าตัวเลขเดิม ไม่ได้ใส่สามตำแหน่งนะครับ ก็จะเพี้ยนไปนะครับ จากนั้นก็กดเครื่องคิดเลขหาครับ หนึ่งห้าเก้าหนึ่งจุดแปดสี่เก้าเราก็ตั้ง หนึ่งห้าเก้าหนึ่งจุดแปดสี่เก้าคูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้านะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็จะได้ เจ็ดสิบเก้าจุดห้าเก้าสอง นะครับ ก็จะได้ เจ็ดสิบเก้าจุด ห้าเก้าสอง นะครับ ห้าเก้าสองสี่ห้า สี่ห้าใส่เต็มๆไป ทีนี้ก็คูณ หกจุดสองแปด หกจุดสองแปด มาจากไหน หกจุดสองแปด มาจากค่าพายนะครับ ก็เป็นสองคูณ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ คูณ นี้ครับ ก็จะได้ เอาสองคูณ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ ก็จะได้ค่านี้ออกมาครับนี่เป็น เจ็ดสิบเก้า จุดห้าเก้า สองสี่ห้า งั้นก็คูณกันครับเอา หกจุดสองแปด คูณนะครับ หกจุดสองแปด นะครับ คูณด้วย เจ็ดสิบเก้าจุดห้าเก้า สองสี่ห้า ได้เป็น สี่เก้าเก้าจุดแปดสี่ศูนย์ จุดแปดสี่ศูนย์ ก็จะต่ออีกนะครับ แต่ว่าเราแค่ทศนิยม สามตำแหน่งพอนะครับ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ ค่า inductive reactance มีค่าเท่ากับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดแปดสี่ศูนย์ โอห์ม จากนั้นนะครับ พอได้ตรงนี้แล้ว เรามาหาค่าใหม่นะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นค่า capacitive reactance capacitive reactance สูตรก็เช่นเดิมนะครับ สูตรก็เช่นเดิม เขาจะมีสูตรแต่ละสูตรแตกต่างกัน ค่า เอ็กซ์ แอล เมื่อกี้ก็คือ สอง พาย เอฟ แอล ค่า capacitive reactance ก็คือ ค่า เอ็กซ์ ซี มีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง พาย เอฟ ซี สูตรตัวนี้เราจะเห็นว่า เราจะเห็นว่าไม่มีรูทนะครับ ค่า เอ็กซ์ ซี ตัวนี้ เดี๋ยวไฮไลท์นะครับ ขออนุญาตไฮไลท์ สีฟ้านี่ก็คือไฮไลท์เห็นว่าเป็นเป็นสูตรนะครับ อันนี้สูตร เอ็กซ์ แอล สอง พาย เอฟ แอล สูตร เอ็กซ์ ซี เท่ากับหนึ่งส่วนสอง พาย เอฟ ซี จะแตกต่างนะครับ แต่ถ้าเป็นความถี่ resonance นี่จะมี root ด้วย จะมี root ด้วย จากนั้นเราก็ทำการหาครับแทนค่าลงไปหนึ่งก็เหมือนเดิมสองพาย F F นี่มาจากไหน F นี่ก็คือมาจากความถี่ resonance หนึ่งห้าเก้าหนึ่งแปดสี่เก้า หนึ่งห้าเก้าหนึ่งจุดแปดสี่เก้า ที่เอาตัวใหม่เพราะว่าต้องการให้เราเห็นว่า เราเราจะได้เห็นวิธีคูณด้วยนะครับ แล้วก็คูณด้วยค่า C C มีค่าเท่าไหร่เอ่ย C capacitor นะครับ ศูนย์จุดสอง ไมโครฟารัด เราก็คูณ ศูนย์จุดสอง ไมโคร ก็คือ สิบ ยกกำลังลบหก ก็ได้แล้ว จากนั้นจับ จับตัวไหนครับ จับตัวนี้คูณกันครับ จับตัวนี้คูณกัน อยู่ที่เครื่องคิดเลขนะครับ หนึ่งห้าเก้าหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าหนึ่งจุดแปดสี่ศูนย์ ใช่ไหม หนึ่งห้าเก้าหนึ่ง จุด แปดสี่เก้านะครับแปดสี่เก้า คูณด้วย ศูนย์จุดสอง ไมโครฟารัดคูณสิบ ยกกำลังลบหก enter ครับ ค่าที่ได้จะได้เท่ากับ สามจุด หนึ่งแปดสาม สามจุดหนึ่งแปดสาม หกเก้าแปด สามจุดหนึ่งแปดสามหกเก้าแปดนะครับ คูณสิบยกกำลังลบสี่ ก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนให้เราเห็นนะครับ สามจุดหนึ่งแปดสามหกเก้าแปดคูณสิบยกกำลังลบสี่ จากนั้นก็เช่นเดิมนะครับ จากนั้นก็เช่นเดิม เอาสองพายนะครับ สองพายก็คือ คือเท่าไหร่เอ่ย ก็คือ หกจุดสองแปด นะครับ สองก็คือสองพายก็คือ สามจุด หนึ่งสี่หนึ่ง ครับ ก็จะได้ หกจุดสองแปด แล้วก็คูณตัวนี้ครับ สามจุดหนึ่งแปด สามหก เก้าแปด คูณกันออกมาครับ หกจุดสองแปด คูณ สามจุดหนึ่งแปดสามหกเก้าแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ครับค่าที่ได้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เก้าเก้าเก้า สามหกสอง เก้าเก้าเก้า สามหกสอง สามหกสอง สามสี่สี่ อันนี้ก็คือค่าที่ได้นะครับ จากนั้นเราจะเห็นว่ามีหนึ่งอยู่ข้างบน ใช้สูตรครับ เครื่องคิดเลขครับหนึ่ง หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เก้าเก้าเก้า สามหกสอง สามสี่สี่ enter ครับ เท่ากับ ห้าร้อยจุดหนึ่งห้าเก้า ครับ เท่ากับ ห้าร้อยจุดหนึ่งห้าเก้า โอห์มเอาที่รวมสามตำแหน่งพอนะครับ โอห์ม อันนี้ก็ได้แล้วค่า เอ็กซ์ ซี ใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกัน ปกติ สี่เก้าเก้าจุดแปด เนี่ยเขาจะปัดเป็น ห้าร้อย นะครับ ก็จะปัดขึ้น อันนี้ไม่ไม่ถึงห้า ครับ ห้าร้อยจุดหนึ่ง ไม่ถึง ห้าร้อยจุดห้าเก้าเก้า ไม่ถึง ห้าร้อยจุดหก อย่างนี้เขาก็จะปัด ปกติเขาจะให้เป็นตัวตัวเลขเต็ม ก็คือ ห้าร้อย โอห์มนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็หาตรงนี้ไป เราจะได้เข้าใจนะครับ จากนั้นหัวข้อที่สามที่เขาหาก็คือหาค่า impedance ของวงจร ค่า impedance ของวงจรนะครับ ก็ใช้สูตรนะครับ ใช้สูตร Z เท่ากับ ถ้าสูตรเนาะ สูตรก็ บอกไว้แล้วว่าเราจะทำเป็น ไฮไลท์ให้นะครับ สูตร Z เท่ากับ root r กำลังสองบวก เอ็กซ์ แอล ลบ เอ็กซ์ ซี ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ แทนค่าออกมา root ก็เหมือนเดิมนะครับ r กำลังสองก็คือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยมาจากไหน มาจากโจทย์ที่เขากำหนดให้ครับ มาจากโจทย์ที่เขากำหนดให้ หนึ่งร้อยโอห์ม เห็นไหม R ตัวต้านทาน หนึ่งร้อยโอห์ม ก็แทน หนึ่งร้อยโอห์มลงไป จากนั้น เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล เท่ากับ สี่เก้าเก้า แปด เท่าไหร่เอ่ย แปดสี่ศูนย์ คุณโยมสามตำแหน่งนะครับ เอ็กซ์ ซี ล่ะ เอ็กซ์ ซี ก็ข้างบนเลย ห้าร้อยจุด หนึ่งห้าเก้า ครับ ทั้งหมดยกกำลังสอง อันดับแรกนะครับ อันดับแรก เราเอาสองตัวนี้ หาก่อนที่อยู่ในวงเล็บ กดเครื่องคิดเลข กดเครื่องคิดเลขยังไงเอ่ย ปึ๊บ อ่าเครื่องคิดเลขมาแล้ว อะไรเอ่ย สี่เก้าเก้า แปดสี่ศูนย์ เขามีวงเล็บ อ่า มีวงเล็บ เราก็ใส่วงเล็บให้เขา ลืมตัวเลขแล้ว สี่เก้าเก้าแปดสี่ศูนย์ สี่เก้าเก้า จุดแปดสี่ศูนย์ ลบด้วย ห้าร้อยจุดหนึ่ง หนึ่งเท่าไหร่หนึ่ง หนึ่งห้าเก้านะครับ ห้าร้อยจุดหนึ่งห้าเก้าวงเล็บปิด ทั้งหมดก็คือยกกำลังสอง นี้เครื่องหมายตกใจนะครับก็คือ ถ้าอย่างนี้เราทำไม่ถูกที่เราไม่ถูกก็คือวงเล็บอยู่ในนี้ครับ ได้แล้ว ก็กด enter ครับ ค่าที่ออกมานะครับ ในวงเล็บ สี่เก้าเก้าจุดแปดสี่ศูนย์ ลบ ห้าร้อยจุดหนึ่งห้าเก้า ทั้งหมดยกกำลังสอง ค่าที่ออกมาก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง เติมลงไปครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง เจ็ดหกหนึ่ง ทั้งหมดนะครับยกกำลังสอง อ่ากำลังสองเสร็จแล้ว <coughs> ทีนี้เอาสองตัวนี้บวกกันครับ อันนี้คูณกันแล้วนะครับเอาสองตัวนี้บวกกัน ก็จะได้บรรทัดนี้นะครับหนึ่งร้อยยกกำลังสอง อะไรเนาะ ร้อยยกกำลังสอง ร้อยยกกำลังสอง ก็บวกด้วยลบ บวกด้วยบวกด้วย บวกด้วยเท่าไหร่เอ่ย ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง เจ็ดหกหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสองเช่นกัน Enter ครับ เอ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่งนี่ไม่ได้ยกกำลังสองนี่ บรรทัดนี้เรามียกกำลังสองนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยกกำลังสองนะครับ บวกด้วย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง ค่าที่ได้ก็คือ หนึ่งหมื่นจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง เจ็ดหกหนึ่งครับ ค่าตัวนี้ก็จะได้เป็น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งสองสาม จุด หนึ่งศูนย์ เจ็ดหกหนึ่งนะครับเจ็ดหกหนึ่ง นี่ได้ได้ค่าตรงนี้มาแล้วนะครับ พอได้ค่าตรงนี้มาแล้ว จากนั้นนะครับ จากนั้นก็เป็น root ครับ ถอด root ตัวนี้ออกมา root หนึ่งหมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามจุด เจ็ด หนึ่งเจ็ด จุดอะไรนะ จุดหนึ่งเจ็ดหกนะครับ จุดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง จุด หนึ่งเจ็ดหก หนึ่งครับ ถอดรูทครับปึ๊บ ก็จะได้หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ ร้อยจุด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไปที่ X อ่าปัดปัดไปที่ Word นะครับ ก็จะได้หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนการหา ขั้นตอนการหา เราก็จะได้ค่า impedance หนึ่งร้อย โอห์ม อันนี้ดูแล้วอาจจะงงเนาะเดี๋ยวตัดออกเลยครับเป็นหนึ่งร้อยโอห์ม ค่า capacitive reactance ห้าร้อย โอห์ม ก็คือ ห้าร้อยจุดหนึ่งห้าเก้า โอห์มนะครับ ค่า inductive reactance สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดแปดสี่ศูนย์ โอห์มนะครับ ค่า resonance เอฟ อาร์ นะครับ frequency resonance กับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหนึ่งจุดแปดสี่เก้า เฮิรตซ์ อันนี้เป็นตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง อาจจะใช้ เวลายาวหน่อยนะครับ ก็ต้องการอธิบายให้ให้ละเอียดที่สุด สำหรับตัวอย่างที่หนึ่งก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ